เฮ้ย พี่เป็นใครฮะ แล้วมาแอบตู้เสื้อผ้าหนูทำไมฮะนี่ เงยเงยเงย
โอ้ก็บอกไปได้ไงอะไรเอ้ยว่าเป็นกรรมเทศไงเลย
กำมาหำใช่ไหมฮะ เหมือนพี่หมาเลย
โอ้ยอะไรเอ้ยไม่ใช่กรรมหัมกรรมเทศกรรมเทศนั่นคือกรรมเทศ
อ่ะอยากกินมะเขือเทศเหรอฮะ เดี๋ยวผมไปหยิบมะเขือเทศให้นะฮะ
ไม่อยากอยากกินมะเขือเทศว่าเป็นกรรมเทศนะกรรมเทศ
อะไรของพี่เนี่ยฮะ ไหนบอกจะกินมะเขือเทศก็ไม่กินโหอุตส่าห์จะไปหยิบให้นะเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีเลยนะฮะ ชิชาออกจากบ้านหนูไปเลยไปจิ้ว
ว่าจะชิงเฉากับช่างเฉาคือจงเหยาเกิงกังกึกกากึกกาเอือเอือ อ้วอยากอยู่ดีๆนะลือดาไอ้อ้วอยู่ดีๆเถอะนะเอาช่างกึกกักยิงกังเกากุกกังกังกา
นั่นร้องไห้แล้วใช่ไหมฮะ ผมนี่เงิ่มเลยฮะนี่
อ้วไม่อยากกินมะเขือเทศอ้วเป็นกรรมเทศนั่นลือนะไม่ใช่กินมะเขือเทศนะ ก่อนเกากินกาอ้วอยากอยู่ที่นี่อย่าไล่อ้วออกไปเลยนะอ้วนดาวอ้วเป็นหมาจรจัดที่ไม่มีที่อยู่ไอ้เกาเกาปอแปะติดตั้งแต่เกิดก็กักกินเกาเงเกาเกาต้องเก็บของขยะมากินกุ้งกาเกงกากากา
ดีเลยฮะ จะได้มาอยู่เป็นเพื่อนกับพี่หมาตัวนู้นที่อยู่บนเตียงผมนะฮะ
เฮ้ยกูไม่ใช่หมาเลยเฮ้ยอย่ารับกูเป็นญาติกับมันสิฟ้าไอเด็กเปรต โอ้ยเอาอารือเฟดีเดี๋ยวนี้ลือโอสัญชาติเป็นหมาเลยละเลยโอ้ยดีเลยอ้วนมาเป็นญาติกับอ้วนหน่อยมาฟังปากวิชาดีๆนะคะเพิ่งใครอยากจะเป็นญาติกับพี่แหละครับพี่ฟ็อกซี่ปะโถเอ้ยพูดภาษาไทยก็ยังไม่ชัดเลยไอ้บ้าเอ้ยแม่ไหนพี่ฟ็อกไหนลองพูดภาษาไทยแบบช้าๆชัดๆสิแบบว่าคมชัดลึกอะไรมันเนี่ยแบบว่าเน้นๆเลยแบบว่าคำเดียวที่รู้เรื่องเลยประมาณเนี้ยคุยโอ้โห ทำไมคำนี้มันชัดจังวะพี่โอ้โหเต็มปากเต็มคำ <laughs> เงือบเปิด โอ้ยเบื่อจริงๆเลยไม่มีอะไรทำเลยได้แต่นั่งบนเตียงเนี่ยโอ้อยากจะออกไปยืดสายยืดแขนบ้างอะไรบ้างนะแบบว่าประมาณแบบว่าไปออกกำลังกายยามดึกอะไรประมาณนี้นะฮะ
ไอพี่หมาเอ้ยไม่ใช่พี่หมีไอยพี่หมาถูกแล้วไงเงยเงย อ่ะพี่หมาจะไปเที่ยวแหละฮะผมขอไปด้วยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ที่นั่นน่ะนะเด็กเข้าไปไม่ได้หรอกนายหนู
ขำได้โคตรเฮี้ยเลยฮะ
อยากไปกับพี่แล้วก็ต้องอายุเยอะกว่านี้ก่อนนะเจ้าหนูเนย โอ้ยอยากจะไปแล้วสิอยากจะออกข้างนอกแล้วสิ
อ่าหมูไม่ยอมนะฮะ ผมจะไปด้วยอะฮะ ไม่ยอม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 เงยเงย
ยอมเถอะนะ <laughs> อดอด
นะ
ไม่ไม่เฟย
นะ นะฮะนั่นนั่นนะ
เด็กไปไม่ได้ก็บอกแล้วไงฮะนี่ก็อ้อนอย่างเลยเป็นไรมากปะเนี่ยฮะอยากไปมากขนาดนั้นเลยหรือไงฮะไอเด็กบ้า
เอาก็หนูอยากจะไปนี่นาทำไมทำไมจะไปไม่ได้นะฮะขี้โกงนี่นาไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยฮะนิสัยไม่ดีไอปากหมาไอปากเวนห้องห้อง
เฮ้ยก็บอกกี่ครั้งแล้วว่าผมเป็นหมีไม่ใช่หมาปวดหัวเลยเนี่ยโอ้ยงั้นมีข้อแลกเปลี่ยนนะถ้าพี่หมีพาไปเนี่ยนะต้องเรียกว่าพี่ว่าพี่หมีนะโอเคนะ
โอ้โอเคฮะ
เชิญเลยครับปาร์ตี้กำลังมันเลยครับเชิญเข้างานเลยครับ
อ่าคุณเฟรดดี้ครับอิราไซมาเซครับ
จ้าจ้าจ้า thank you thank you หลาย <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างในงานเนี่ยมีแจมๆบ้างไหม
โอ้ยพี่โอ้ยสุดยอดเลยฮะแตงโมกันทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยในงานเนี่ยโอ้ยแตงโมกันทั้งนั้นเลยฮะนี่เข้าไปเลยฮะเนี่ยกำลังหนุกเลยเนี่ยโอ้ยเด้งมันเลยฮะ
เนี่ยวันนี้ฮะ
ไอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่ลูกผมหรอกครับนะพอดีว่ามันไอ้นี่เป็นกาฝากนะมันอยากมาด้วยอะไรมานี้
อ่าแบบนี้นี่เองเหรอครับตกใจหมดเลยครับเนี่ยแม่คุณหนูครับอิราไซมาเซครับผม
ครับผมคิมจองกุกฮะ
เฮ้ยคิมจองกุกเกี่ยวอะไรวะ
อ้าวไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นหรอกเหรอฮะ
ไม่ใช่เฟ้ยนั่นมันคนเกาหลีแล้วมันดาราแล้วเฟ้ย
อ่าแบบนี้นี่เองล่ะฮะงั้นก็อีคันเลคิมาส
เฮ้ยมึงจะแดกอะไร
แดกหัวพี่นี่แหละฮะง่ำ
เฮ้ยหัวกู <laughs> พี่ชิก้าครับคือว่าผมอยากหน้าอกใหญ่ละครับคือผมต้องทำยังไงล่ะครับเนี่ย
เอ๊ะอยากหน้าอกใหญ่นั้นเหรออืมพี่ชิก้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ชิก้าเนี่ยก็เป็นกรรมพันธุ์แบบนี้เลยนะหน้าอกใหญ่เกินไปหน่อยนะอีอีว่าแต่ของเธอเนี่ยแบนแต่แต่ใช่ไหมเนี่ยขับอะไรครับเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่านี่ขับเอใช่ไหมฮะน้องบันนี่จ๋า
จะบ้าเหรอครับผมครับบีนะครับ
แล้วเธออยากให้หน้าอกใหญ่ไปทำไมล่ะฮะในเมื่อของเธอก็ครบบีอยู่แล้วนี่นะเยอะๆอ่าพี่สายอยู่ไหนเนี่ยแม่
คือว่าผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับแต่ว่ามันมันมันบอกไม่ได้จริงๆอะครับ <laughs>
อยากหน้าอกใหญ่ไปให้ใครดูหรือเปล่าเอ่ยบอกมันนะอีอีอี
เอาเถอะนะครับบอกผมหน่อยนะครับว่าทำไงให้หน้าอกใหญ่เหมือนพี่ชิก้าครับ
เอ่อแนะนำนะให้กินพิซซ่าแบบพี่นะ
เออไม่เอาหรอกครับแบบนั้นนะเออไม่เอาดีกว่ามีทางอื่นไหมครับ
เอ่อแนะนำอีกทางนึงนะให้นอนบีบนมอยู่ทุกวันนะ
เอ๊ะมีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
และบอกพี่ได้ยังว่าอยากหน้าอกใหญ่ไปทำไมนะฮะมีพิรุธนั่นแท้นะฮะมีพิรุธมีพิรุธ
เออคือคือว่าผมเออเออเออผมยอมรับก็ได้ครับว่าผมแอบปิ๊งคนคนหนึ่งอยู่อะครับ <laughs> ฮ่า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 คือคือว่าผมแอบปิ๊งจริงๆอะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาชอบคนผู้หญิงแบบไหนอะสิประเด็นผมอยากเลยหน้าอกใหญ่เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่มีใครอยู่สักคนเลยพวกลือดิหายไปไหนกันหมดดิพวกลือโอ้ยผมนี่แทบจะปฏิวัติวงการในการเหงาเลยทีเดียวด้วยการ
อ่านหนังสือการ์ตูน
Hi guys. What? What the fuck? แต่เองค่ะแอมสิค่ะเอออย่างนั้นเลยค่ะอุ้ยชอบไหมคะ
อร่อยโอ้ชอบอยู่เลยจ้า <laughs> พี่สาวมาป้อนข้าวให้
ง่าพี่ฮะผมอยากกินแบบนั้นบ้างงาฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเด็กกินไม่ได้นะคะ
ตามไมตามไมหนูอยากกินนะฮะมันน่าอร่อยดีนะฮะนี่
อ้ำสิค่ะเออนั่นเลยค่ะ เอางี้ไหมคะเดี๋ยวพี่พาเดินไปทั่วผับเอาไหม
เอาฮะเย่เย่อุ้มหนูหน่อยฮะอุ้ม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 
มาค่ะมาค่ะอ่ะไปเที่ยวผับกันเร็วเย่
ปูนปูน
ลือเป็นใคร Who are you ลือ
ผมมาจากโลกที่มีแต่โลกที่เป็นสี่เหลี่ยมทุกอย่างทุกอย่างต้องเป็นสี่เหลี่ยมหมดทุกอย่าง โดยกับผมก็เป็นตัวสี่เหลี่ยมอยู่เหมือนกัน ผมมาจากโลกที่มีชื่อว่า Minecraft โลกที่มีแต่ความสดใสความเร่าร้อนและซอมบี้ปีศาจมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Ender Scale หรือจะเป็น Spidey หรือ Ender Scale หรือซอมบี้หรือ Creeper ไม่ว่าอะไรก็ตามทีโลกใบนี้ที่ผมอยู่นั้นเป็นอะไรที่เป็นสี่เหลี่ยมหมดทุกอย่างเลยนั่นเอง
จริงเหรือนี่ลือมันมีโลกแห่งสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยเหรือนี่ลือโอ้โอ้ไม่อยากจะเชื่อนะลือนะ
ผู้รอดชีวิตในโลกใบนี้ได้ทำการสร้างกำแพงยักษ์ขึ้นมาเพื่อให้ป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดพวกนี้เข้ามาในหมู่บ้านได้แต่จู่ๆมีสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวหนึ่งได้โผล่ขึ้นมานอกกำแพงและทำลายกำแพงพังโดยในที่สุดนั่นเองเราจึงได้ตั้งกองทัพไว้อยู่สามหน่วยหน่วยที่หนึ่งหน่วยอารักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านและกำแพงนั่นเองสองหน่วยองค์อารักขากองเสบียงนั่นเองสามทีมสำรวจ
โอ้ เลยจริงเหรอนี่ลือโอ้ไม่น่าเชื่อเลยลือโอ้ยโอ้ยอยากไป
เราใช้เครื่องมือเครื่องย้ายสามมิติในการจัดการมันโดยจัดการตรงบริเวณตัดต้นคอของมันนั่นเองไม่ว่าจะเป็น creeper ซอมบี้ Enderman Ender Skele หรือไม่ก็มังกรนั่นเอง
โอ้รู้สึกโอ้เริ่มคุ้นๆแล้วนะพล็อตเรื่องเรื่องนี้มันคุ้นๆนั่นเลยนะ
ผมมีชื่อจริงว่าสตีฟเยเกอร์
เย็ดแผดนี่มันไททันชัดๆเลยนี่เลอะ
ง่าหนูจุงเลยฮะไปเที่ยวนี่มาเนี่ยเย้ยเย้ยตีสามแล้วนะฮะเนี่ย
<laughs> เป็นไงล่ะสถานเที่ยวของพี่หมีเป็นไงเท่ปะล่ะแม่
งามีแต่สาวๆเต็มไปหมดเลยฮะนี่
แม่พี่หมีนี่ยังอารมณ์ค้างอยู่เลยเนี่ยอยากจะไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยแม่ ดีไม่น่าเชื่อนะ
อ่าว่าแต่คนที่อุ้มหนูนะฮะน่ะคนนั้นขนมใหญ่มากเลยนะฮะเนี่ยเงอผมนี่ฝิ่นเลยนะฮะ
ฉันต้องอิจฉานายมากกว่านะคนนั้นเนี่ยเป็นที่หนึ่งของในผับนั้นเลยนะรู้เปล่าเขาชื่อว่าแมรี่นะรู้สึกว่าจะชื่อนี้นะมั้งนะ
งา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  หิวข้าว
เอ้ยในผับกินไปตั้งเยอะนี่ยังหิวอีกเลยนะ
แต่มันไม่อิ่มนี่นาทำไงได้อะฮะเงยเงยเงย
เป็นเด็กเป็นเล็กแต่กินเยอะชะมัดเลยเฮ้ย
งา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 
เอาโอ้ยโอ้ย โอ้ยร้อนร้อนโอ้ยร้อน
พี่หมีฮะเมื่อกี้ตัวอะไรฮะน่ะมันวิ่งหนีไปแล้วนั่นน่ะยิงยิงไปไหนนะฮะเงยแอบอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฮัลโหลฮะเฮ้ยเดี๋ยวเสียงลมหายใจใครเฮ้ยเฮ้ยผีหลอกป่ะเนี่ยฮะ เงยเงยเฮ้ยเสียงเท้าใครอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หมีคุยกับผมก่อนเงียบไปเลย โอ้ไม่คุยกับผมเลยเงยเงยอะ ตัวอะไรอะฮะ งะ เงยเงย เออ น่ากลัว แง่โอกิตัวอะไรวิ่งอะฮะน่ะ พี่หมีฮะเอาเงยเงยตัวอะไรฮะพี่หมีโอ้ลูกหลานมาแต่ไกลเลยนะฮะ โอ้ย เงย อ่าหวัดดีฮะหวัดดีหวัดดี พี่หมาฮะหวัดดีฮะเมื่อกี้เห็นตัวอะไรแปลกๆไหมฮะ
อ๋อไอตัวเหลี่ยมๆที่มันใส่เสื้อสีฟ้าใช่ไหมเลย
อ่านั่นแหละฮะตัวนั้นแหละฮะว่าแต่มันคือตัวอะไรเหรอฮะนี่แล้วมันอยู่ไหนฮะ
อยากรู้ใช่ไหมเลยหันไปข้างหลังเลยสิ
อ่ะอ่ะเออพี่ชิก้าครับเบาครับผมผมผมเจ็บนมครับอย่าบีบแรงสิครับอ่ะ
ต้องทำแบบนี้สินะ ถึงจะได้นมใหญ่ๆไง ต้องทนหน่อยนะ ถ้าอยากให้เขาคนนั้นกรี๊ดแบบว่าร้องแบบว่า
เออจะดีเหรอครับแต่คนที่ผมชอบนะครับมันอายุน้อยมากเลยนะครับ
โอ้ยิ่งเด็กเนี่ยเด็กยิ่งชอบมากเลยนะอกใหญ่ๆเนี่ยเชื่อเจ๊สิจ๊ะอิสา
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
อ่าไหวไหมฮะ เงยเงยเงย อ่า เฮ้ยไฟไหม้
มึงเพิ่งจะรู้สึกเลยนะไอเด็กเปรต
อ่าใครวิ่งผ่านหน้าห้องฮะวันนี้ฮะเงยเงยวันนี้ฮะ จุบเฮ้ยตัวอะไรฮะเงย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 เข้าห้องดีกว่าเฮ้ยตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ยเงยเออหนูกลัวนะฮะอ่าใครก็ได้ช่วยผมด้วยฮะ เอออีกแล้วตรงนู้นก็มาเงยเงยเงยเออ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 กูกลัวนะฮะเงย
ฮัลโหลครับคุณโยชิ
เงย พี่หูกระต่าย หนูเจอผี
เอ๊ะเออเออไม่ร้องนะครับเออใครใครแกล้งเหรอครับบอกบอกมาได้นะครับ
ผมไม่รู้อะครับ ผมส่องไฟฉายแล้วมันโผล่มาเฉยเลย
เอ๊ะเออเออเอออย่าร้องนะครับโอเอนะครับเอ้ย แหมเป็นเด็กที่ขี้กลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอกอดหน่อย
เอ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมอยู่ทั้งคนนะครับไม่มีใครแกล้งหรอกนะครับ
จริงนะครับ
อืมแน่นอนสิครับไม่ว่าจะเป็นผีหรือปีศาจอะไรก็ตามทีเนี่ยผมน่ะจะปกป้องคุณโยชิเองนะครับผมจะซัดมันให้น่วมไปเลยนะครับนี่แน่
อ่าจริงนะฮะเงี้ยเงี้ยพี่หูกระต่ายเก่งจังเลยนะฮะเงี้ย
เอ๊ะเออกอดกอดแน่นไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมไม่มีตัวตนน่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้พี่สาวพูดอะไรเหรอฮะเงี้ยเงี้ยอะไรเหรอตัวตัวอะไรตนตน
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่หุ่นเลโก้อะครับฮ่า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 
ง่าผมอยากเล่นหุ่นเลโก้จังเลยนะฮะแต่ฮ่า งำงำงำรู้สึกง่วงนอนแล้วสิฮะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เงอ
เออ หลับหลับหลับตรงนี้เลยเหรอครับเออเอออืม งั้นก็ฝันดีนะครับ ฝันดีนะครับ ที่รักของบันนี่ ราตรีสวัสดิ์นะครับ
งำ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 
ไว้คืนหน้าเราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
เอาแหละ จะปล่อยได้อย่างไอ้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะ <laughs> รักกันมากเลยใช่ไหม
ไม่ว่านายจะทำกับผมยังไงก็ตาม <coughs> ผมจะไม่ปล่อยเขาเด็ดขาดนะครับ
เรามาดูกันสิว่าแกเนี่ยจะกอดเจ้านั่นได้อีกนานแค่ไหนกันอี อี น้อยแน่ แกนี่มันดื้อจริงๆเลยนะ ถ้าแกปล่อยเด็กคนนั้นมาตั้งแต่แรกก็จบไปแล้วแต่แกนี่สิมันดื้อรั้นจริงๆเลยไอ้เจ้ากระต่ายน้อยเอ๋ย
ไม่ผมไม่มีทางหรอกครับ ไม่ว่าผมจะบาดเจ็บแค่ไหนจะเสียเลือดมากไปก็ตามผมจะไม่ปล่อยเขา
โอ้ดูเธอสิสาวน้อยไม่ไหวแล้วมั้ง น่าจะปล่อยได้แล้วนะ นี่อย่าบอกนะว่าจะตายไม่ว่ายังไงก็ตามแกจะไม่ปล่อยเด็กคนนี้ออกมานะ
ใช่ไง
แสดงว่าแกเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเด็กคนนี้มากๆเลยสินะอุ๊ยตายแล้วนี่แกปิ๊งเด็กคนนี้งั้นเหรอเนี่ย <laughs> เอาละเอาละคราวนี้จะเป็นมีดแล้วนะ เอาละจะปล่อยเด็กคนนี้หรือไม่ เลือกเอา สิบ เก้า แปด
ขอบคุณนะครับ
เจ็ด
ขอบคุณเวลาช่วงดีๆที่เราอยู่ด้วยกัน ทั้งสุขและเท่า
หก
<coughs> ในร้านพิซซ่า สามปีมานี้
ห้า
ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึก รู้สึก
สี่
ไม่อยากจะให้คุณโยชิจากไปจากผมเลยครับแต่มันถึงเวลานี้แล้ว
สาม สอง
ผมต้อง
หนึ่ง
ต้องจากคุณไปแล้วนะครับ ลาก่อนครับ ที่รักของผม
งั้นแกก็ตายทั้งคู่เลยสัส
ร้อนครับร้อนโอ้ยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับโอ้ย พี่มีร้อน แล้วก็ถ้าใครอยากส่ง fan art แล้วก็ส่งได้ที่เพจนี้เลยครับผมนี่คือหน้าจอต่อไปนี้เลยร้อนโอ้ยร้อนโอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์นะเราขอตัวไปก่อนแล้วครับไว้กันได้เจอกันใหม่ครับผมร้อนอ้าย
忘れないでね、僕と遊んだ日、長い道をどこまでも行ったよね。走り疲れて転んだ時は君がいつでも力づけてくれた。一緒にいつまでも走り続けていた。お腹がすいて帰ることも忘れて、みんなでいつまでも遊んでいられると信じてたあの日にまた帰りたい。覚えてるかな、君と出会った日、君は一人つまらなそうにしてた。声をかけるとうつむきながら恥ずかしそうに笑顔見せてくれた。一緒に走り出し心弾ませてた。これから何か始まること夢見てみんなでいつまでも遊んでいられると思ってたあの日にまた戻ろうよ。そよ風青空友達みんなの笑顔その。